หลวงแม่คะหนูมีคำถามค่ะ เจริญทางธรรมกับเจริญทางโลกเหมือนกันและต่างกันยังไงคะ
อ๋อ อ๋อ ความเจริญนะคะ ความเจริญทางโลก มันก็มีการพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ ในทางโลกเนี่ย คุณภาพชีวิต ในทางกายภาพนะ ใช่ไหม สิ่งที่อยู่ภายนอกเนี่ย นั่นคือความเจริญทางโลก และสิ่งที่เราได้รับจากการเจริญทางโลก นอกจากความ เอ่อ ทางกายภาพที่มันดีขึ้นแล้วเนี่ย เรา เราก็จะมีความรู้ที่หลากหลายไม่มีที่สิ้นสุดเลย เพราะว่าเขาก็ทำงานวิจัยค้นคว้าอะไรต่างๆเนี่ย ไปเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นถือได้ว่าเป็นความเจริญทางโลกที่มีการพัฒนาระบบองค์ความรู้อะไรต่างๆ เพื่อทำให้โลกเนี่ยมันดีขึ้น อ่ะ ทำให้โลกนี้ดีขึ้น ส่วนการเจริญทางธรรมเนี่ยนะคะ การเจริญทางธรรมเนี่ยตรงกันข้ามกับทางโลก เจริญทางธรรมมันมีที่สิ้นสุดตรงที่ว่า ตรงที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันปล่อยวางโลกได้ เมื่อนั้นแหละก็คือจุดสิ้นสุดของการเจริญทางธรรม มันสวนทางกัน การเจริญทางธรรมเนี่ยเราจะพึ่งพาโลกน้อยลงเรื่อยๆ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  จนกระทั่งวางโลกแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งโลก ถือได้ว่าพ้นโลก นี่เป็นการเจริญทางธรรมนะ มีคำถามต่อไหมคะ เข้าใจไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าแบบว่าเหมือนเราอ่ะก็ต้องใช้ชีวิตทางโลกไปด้วยแต่เราก็รู้ธรรมะไปด้วยใช่ไหมคะแต่ว่ามันมันแยกหมายถึงว่ามันยากมันแยกกันไม่ไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อย่างนี้ค่ะ เอ่อ หลวงแม่ก็มักจะยกตัวอย่างเรื่องของโรงละครมายากลนะ เวลาที่เราไปดูนักมายากลอยู่เนี่ย เราใช้ชีวิตทางโลกก็เหมือนกับเรานั่งดู ดูมายากลอยู่ เราก็เห็นเขามีเขาแสดงอะไร มันวิจิตรพิสดารมาก ยังไงก็ไม่รู้เขาคิดได้ยังไงอะ เราก็นึกไม่ออกด้วยว่าเขาทำอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย คือทางโลกเขาก็พัฒนาไปเราก็นั่งอยู่ข้างหน้า เสร็จแล้วเนี่ยในการที่เราก็ย้ายที่นั่งเนี่ยจากข้างหน้าเวทีเนี่ยนะคะ ไปอยู่ข้างหลังเวที เราก็ไปเรียนรู้อยู่ว่าไอ้กลไกที่มันพัฒนาอยู่ข้างหลังให้กลายเป็นหน้าเวทีเนี่ย มันมีสลิงอยู่ มันมีกลไก มันมีไฟฟ้า มันมีระบบอะไรอยู่ข้างในตรงนั้นบ้าง ทีนี้พอเรารู้ข้างหลังเวทีแล้วเนี่ย เวลาที่เรามานั่งอยู่ข้างหน้าเวทีเนี่ย คิดว่าเราจะรู้สึกเหมือนเดิมไหมอ่ะ เพราะเรารู้ข้างหน้าและข้างหลัง เรารู้เบื้องหลังมันหมดแล้ว เราก็จะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจการหลอกลวงของมายากลนั่นอีก ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ยังพูดกับคนอื่นได้รู้เรื่องอยู่นะ สำหรับคนที่เขาไม่ไม่รู้ข้างหลัง เราก็ต้องพูดภาษาเดียวกันกับเขา แต่เราก็ไม่รู้มากกว่าเขา เพราะเรารู้ข้างหลังด้วย อันนี้ก็คือการอยู่กับโลกแล้วอยู่กับธรรมไปพร้อมๆกัน เข้าใจมากขึ้นหรือยังคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ